สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาชมหมากฮอตหมากหงายหมากคว่ำสู้กันมานานนะครับส่วนอยู่นี่แหละครับทั้งสู้กันเพื่อได้ฝึกปือครับพี่น้องที่มาชมก็ได้มาชมด้วยนะครับวันนี้ เริ่มฝึกกันแล้วก็เอาจริงเอาจังนะครับอ่ะมาชมหมากที่เหนือครับเราเล่นสามกระดานนะครับสามกระดานครั้งหนึ่งแพ้ชนะกันตรงที่สามกระดานนะครับทีละสามกระดานนะครับเชิญนะครับเชิญมาหงายนะมาหงายเดินก่อนครับ นะครับก็เป็นการฝึก ฝีมือนะครับพี่น้องที่ เป็นแฟนคลับก็มาชม ว่าฝีมือการเล่นหมากฮอตเป็นยังไงนะครับ <coughs> เป็นการชมกันเพื่อความ สนุกสนานตื่นเต้นครับ ไม่มีอะไรมาก เล่นอย่างนี้แหละเป็นการสนุกสนุกนะครับ นะครับ นะครับ แฟนคลับแฟนคลับเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่พูดเลย <laughs> เริ่มพูด เสียงแฟนคลับนะครับ เสียงแฟนคลับกำลังพูดจุ๊กแจ๊กจุ๊กแจ๊กจุ๊กแจ๊กไม่เป็นไรครับสนุกสนานร่วมกัน นะครับ อืมอืม แฟนคลับเราก็มาชมมาเยี่ยมมาชมกันนะครับ อืมดี อ่ะ อุ๊บแหม เอ้าไปดูลองดู อืม นาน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 
กินสอง
กินสองเลยเหรอ ชอบ
กินให้กินสองตัวไปได้นี่กินป้าย
โอ้ กินอะไรเถอะ
เอาให้กินนะวะ เอากิน
กินเหรอ
อืม ปั๊บ ปั๊บ
อืม
กินได้นี่ซาว่าอะไรปั๊บเลยดิ
กินเลยเหรอ ปาดอากงอย โอ้ตายละ
เอาฮอด
นาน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 โดนแล้ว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 
เอาฮอด
เฮึบเฮึบมา กินครับอ๋อ
จับ เอาฮอด
อืม ครับอืม
เอาฮอดครับ
หาได้เหรอ
ว้าวบอกไป
อืม
เอาฮอดครับ
อืมอืม อ่ะโอเคกระดานที่หนึ่งไปแล้วนะครับมา หงายนะครับขึ้นนำไปแล้วหนึ่งศูนย์นะครับ มาชมกระดานที่สองครับ อืม กระดานที่สองเป็นยังไง นะครับ อืมมาได้ยี่ห้อเดิมเลยวะอืม มายี่ห้อเดิมแล้วครับนี่ทำไงดีเนี่ย ครับนะ อืม มายี่ห้อเดิมแล้วครับ อืม ครับ อ่า <coughs> ไอ้กากามันลองดิ อืมกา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 ดิ อืมกาหาว ครับเนี่ย
ปั๊บเลยบ่
เออ กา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  เสียงอีกามันร้องกากากา เสียงกากา
เขาฮอต
เข้าเลยเหรอ
เขาฮอต เขาฮอต เสร็จแล้วบัดนี้
ใจเย็นๆเสียก่อนนะน้อง
เขาฮอต
มีเงินมีทองค่อยแต่ง ไป <coughs> ทะลุทะลวง ทะลุทะลวง ชับ
เขาฮอต
อืม
เสร็จแล้วบัดนี้ ขาฮอต
ขาแล้วบ่
หน่อยมีโอกาสขาขานะบ่ได้ว่า
ขาแล้วบ่
อืม จับจับจับ
ชับชับชับไปดิ อ๋อ
เขาฮอต
อืม
อีแม่หมอนข่อยเอ้ย
เสร็จแล้วครับบัดนี้
อยากกิน แต่ละอย่างเนาะ
จูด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 
กินคนละตัว
ไม่กินวะ ไม่กินวะ
กินฮอต
กิน
กินบ่
อืม
บ่ให้กิน
อืม
เขาฮอต เขาฮอต
ขาฮด แน่ๆคราวนี้ นี่แหละ ฮอต โอ้
เขาฮอตอีกแล้ว
เลอให้กินฟรี โอ้โหกินฟรีเลยเหรอ
เอามา
ให้กินฟรีเลย อันนี้ก็สบายสิครับ กินฟรีเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับธรรมดานะอืม อืม ครับ
นี่
กินฟรีแล้วนะครับ
ไม่กิน ขาฮอต
อะไรบอก
อืม
ฆ่าแล้วเหรอ
กินมา
ฮอตกินบ่อ๋อกินเลยอ๋อ
เอา
โอ้ เอาย้อนเหรอยังไม่เสร็จครับ ตามขึ้นมาเสมอหนึ่งหนึ่งครับอันที่สามครับ คว่ำและหงายเสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งนะครับแหม สุดยอดจริงๆนะครับ อืม แบบเซียนเล่นกันอย่างนี้แหละครับไม่มีอะไรพิเศษมากมายแล้วครับเล่นกันตามภาษาเซียน <laughs> บางคนก็ว่าเซียนยังไงว่า เซียน ดูการเล่นไม่น่าเป็นเซียนวะ <laughs> พี่น้องพี่น้องคู่หวังดีทั้งหลายนะที่มาชม ที่มาชม พี่น้องที่มาชม อืม อืมเอา กินไปครับ กินไปครับ ชับ อืม โอ้โห พี่น้องลุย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 เลยจ้ะ ไปครับ มาเลยมาเลยมาเลย อ่ะไป
เขาฮอต
อืม
เขาฮอต
กินครับ
ไม่ให้กิน
เอาฮอตครับ
เขาฮอต
เข้ากินครับ
เขาฮอต
เข้ากินครับ
ไม่ให้กิน
อืม ไม่ให้กินเลยครับ ไม่ให้กินก็ อยู่แถวนี้แหละครับ
เขาฮอต
อืม อืม เอ้ย อ้าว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 
เข้าฮอต
ตายแล้วตายแล้ว โอ้หดตัวไหน
เข้าฮอต
อืมเข้ากันแล้ว
เข้าฮอต เข้าฮอต
ดุลยพินิจ ชับ ชับ
เข้าฮอต
อืม
กิน
โอ้กินเลยเหรอ
ห่วยเอาไว้พอได้แล้วครับ
โอ้โหกินเลยเนี่ย
อืมกินเลยปั๊บแปดทันทีแล้วครับ ปั๊บปั๊บเลยครับ
อืม
อืม
โอ้
ขาฮอต
อืม อืม
ไฟไหม้ทีนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ กินสอง
อุ้ยอีกสองเลยเหรอ อืมไปดูที่เขาที่ฮอตเอา เขาเขาที่ฮอตเขาไปสิเขาไปดิแน่กินโอ้ไม่ได้กินเนาะ ไม่พี่น้องที่ชมเลย
โอ้ตีโอ้